มาจ้าคั่วกลิ้งฉบับครูนิตย์เด้อมื้อนี้เด้อ อ่าครูนิตย์สิมีตะไคร้มีพริกหั่นฝอย ใบมะกรูดหั่นฝอย ส่วนตัวนี่ครูนิตย์สิเพิ่มบักขี้มิ้นนำจ้าแล้วก็มื้อนี้ได้ไอ้บักสะตอมานำจ้าบักสะตอผู้เพิ่นให้มาจ้านี่อันนี้ก็มีหมูหมูนี่ครูนิตย์เตรียมไว้อยู่ในฟรีซอยู่แล้วจ้าเวลาเฮ็ดมันจะง่ายจ้าอ่าบัดตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันเข้าไปผัด ผัดให้มันหอมๆก่อนเด้อจ้าอ่าพอแต่ผัดหอมๆแล้วเราจั่งใส่หมูเข้าไป อันนี้เราก็ต้องเร็วเลยเด้อจ้าเพราะว่ามันสิไหม้จ้าเราต้องฟ้าวนำเออคั่วคั่วเข้าไป บัดพอแต่เราสิปรุงอันนี้เราสิเบาไฟจักหน้อยหนึ่งจ้าเราก็ปรุงตามที่เรามักอ่าบัดนี้ครูนิตย์ก็สิเพิ่มไอ้ขี้มิ้นคือว่าแล้วก็สะตอเข้าไปจ้าแล้วก็ตะไคร้ผัดไปเลยจ้าผัดหอมๆไปเลยมักจั่งใดก็ปรุงเอาจ้าแต่ที่สำคัญบ่ต้องเติมน้ำปลาเด้อจ้าน้ำปลานี่มันมีความเค็มอยู่ในของมันไอ้ไอ้เครื่องแกงอยู่แล้ว นี่ครูนิตย์ก็มีผักกับแกล้มจ้าเป็นจั่งใดจ้าเป็นตาแซ่บอยู่เดะเนาะหน้าตาก็พอได้อยู่ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า